มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะตั้งใจว่าเราจะทำมันจริงหรือเปล่า หัดถามบ้าง หรือว่าแบบออกไปมองคนอื่นบ้าง เรียนรู้บ้างอ่ะ เชื่อว่ามันพัฒนาไปได้ทุกวันอ่ะ อยากเปิดนะ เอางี้ละกันต้องมีเงินก่อน <laughs> ถามว่าการมีเงินอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้สำเร็จทั้งหมดถูกปะแต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะตั้งใจว่าเราจะทำมันจริงหรือเปล่า ต่อให้วันนี้เราไม่รู้อะไรเลย แต่เราอ่ะมี passion มีความตั้งใจที่อยากจะทำมันอ่ะเราสามารถทำได้ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าโรงงานในทั้งหมดอ่ะมันเริ่มจากออดี้คนเดียวที่อยากจะทำและเปลี่ยนแปลงมันทำทุกวิธีทางเลยเพื่อให้เกิดทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้น มันไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกหรอก แต่มันเป็นความที่แบบเราจะเอาอะเรารู้ว่าเออเราทำไปแล้วมันได้อะไร แล้วก็หาคนอะมาทำเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ไง เราก็ต้องหาคนมาช่วย ค่อยๆทยอยเติมคนเข้ามา หัดถามบ้าง หรือว่าแบบออกไปมองคนอื่นบ้าง เรียนรู้บ้างอะเชื่อว่ามันพัฒนาไปได้ทุกวันอะพัฒนามากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยมันก็เก่งมากขึ้นไปอีกไงจริงปะถ้าในมุมโรงงานแล้วกันเนาะถ้ามีเงินและมี passion อะและเรารู้ว่าเราจะต่อยอดมันยังไง หาคนเข้ามายังไง สามารถทำได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเก่ง เพราะบอกเลยนะ เครื่องจักรทุกตัวทำไม่เป็นแค่รู้ว่าเราจะติดต่อใครทำยังไง อะไรมันจะเกิดขึ้น เรียนรู้ไปกับมัน มันไม่ใช่ว่าแบบไม่รู้ทั้งหมดนะ เรารู้ว่าเครื่องนี้ทำอะไร แต่มันไม่จำเป็นหรือเปล่าอะที่เราจะต้องรู้ว่าไปดูแลทำมันยังไงอะแค่รู้ว่าเราจะจัดการกับเขายังไงก็คือจบแล้ว